โอเคครับนี่ครับถ้าใช้คัตเตอร์ลอกจะเห็นว่ามันเป็นเนี่ยรอยดำๆนะครับซึ่งคิ้วเดิมของมันเป็นสีดำ แต่ว่าอันนี้สงสัยเจ้าของเก่าเขาพ่นสีมา ผมก็คง ตอนแรกว่าจะขัดให้มันเห็นสีดำไปเลยแต่ว่าดูแล้วมันขัดยากครับ น่าจะแค่ลอกๆสีหน่อย กระดาษทรายขัดๆหน่อยแล้วแค่พ่นสีครับ สีดำเนี่ยมันลอกยาก นี่คือรอย 3M นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดมันสักหน่อย แม่งเลย นี่ครับ ก็พ่นออกมานะครับ อันนี้เป็นสเปรย์เก่าแล้วนะครับ เอาแค่สีดำเฉยๆ บางที่ก็เงาบางที่ก็ไม่เงาอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเดี๋ยวยังขาด ไอ้เขาเรียกอะไรกาว 3M เดี๋ยวไปซื้อกาว 3M นะครับ แต่แดดร้อนน่าจะ ไม่ได้เอามอไซค์ไปน่าจะเอารถยนต์ไป นี่ครับเดี๋ยวไป ซื้อ กาวสองหน้า เจ้าคันนี้ไปจอดไว้ แทบไม่ได้ครับ ทำสีเสร็จแทบไม่ได้ครับ ก็ อยู่นี่ครับไทยวัสดุ ได้มาแล้วครับขนาด 12 มิล ยาว 2 เมตรนะครับ หนา 0.6 อันละ 58 นะครับ 58 5 อันก็ 290 ถ้าอยากราคาประหยัดซื้อใน Shopee ใน Lazada นะครับ ซื้อออนไลน์ มันจะมี 10 เมตร ราคา 150 กว่าบาท แต่ว่ามันไม่ทันใจ ไม่รู้จะพอหรือเปล่า อันละ 2 เมตร โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ ออกจากไทยวัสดุ นี่ครับ อันนี้ไทยวัสดุสุรินทร์ครับ ขับรถก่อนนะครับ นี่ครับ พันแบบนี้ พันแบบนี้ พันมาเรื่อยๆ แล้วติด2อัน 2แถบ เรียบร้อย ได้ไปนิดนึง อีกนิดนึง ตอนนี้ติดเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาประมาณนี้ อีกด้านหนึ่ง นี่ครับ กาว2หน้านะครับ มันจะมีบางจุดที่มันจะไม่ค่อยติดนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวคิ้วเนี่ยมันมีความแข็ง ผมจะใช้วิธีการเอามือนะครับ ดันรีดไปแบบนี้ แต่มือรู้สึกแรงน้อย ใช้เข่าครับ เอาเข่ากดแล้วก็รีดไปเรื่อยๆ แบบนี้ ใช้เข่ากดรีดไปเรื่อยๆ แบบนี้ แน่นหนาแน่นอนครับ ส่วนกาวที่ใช้นะครับ เป็นกาวนี่ครับ กาว 3M ตัวนี้ ใช้ไป5ม้วน หมดไป5ม้วน จริงๆใช้ไป4ม้วน นี่ครับ เหลือด้วย เนี่ย เหลือม้วนหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งม้วน หมดไป 290 บาทประมาณนี้ ยังเหลือโลโก้ข้างหน้า หน้าตามัน ตัวไอ้ตัวเล็กจะอยู่ด้านหลัง Honda ตัวใหญ่เนี่ยอยู่ด้านหน้า อย่างเงี้ย ส่วนตัวเล็กอยู่ท้ายรถ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ของรุ่นนี้ แต่รถมาก็ติดมาให้แล้ว เดี๋ยวเอาไปติดหลังรถเอา แต่ไม่ใช่ของรุ่น ไม่ใช่ของ3ดอนะครับ ตัวนี้ ก็สวยดีอยู่ RS เดี๋ยวติด